เรียนท่านคณะกรรมการการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ระดับชาติครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เคารพทุกท่านครับ กระผมว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์คำชุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ขอนำเสนอรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ดังต่อไปนี้ครับ
โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก จัดการศึกษาแบบสหศึกษา เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และจัดการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการคิดแบบมีเหตุผลเป็นขั้นตอน สร้างทักษะพื้นฐานที่เชื่อมโยงสู่การสร้างอาชีพ เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารระบบคุณภาพ ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เกิดจากการวางกลยุทธ์การพัฒนาโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ ผู้บริหารและคณะครูได้รวบรวมความต้องการ เพื่อวิเคราะห์ความจำเป็นที่ต้องพัฒนา และสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสังคมคุณภาพ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ตามกลยุทธ์ที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล และด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ดำเนินงานทุกอย่างทุกขั้นตอนอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยมีกระบวนการดังนี้ ขั้นวางแผนโดยใช้ทีมเวิร์ก มีการวางแผนการจัดระบบการประกันคุณภาพ และการยกระดับคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนกระบวนการทำงาน โดยใช้การประชุม พี แอล ซี การวางแผนการดำเนินงานบริหารจัดการมาตรฐานการจัดการศึกษา มีการทบทวนและประเมินผลการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ภารกิจของโรงเรียน โดยดูความสอดคล้องกับนโยบายและกลยุทธ์ของหน่วยงานต้นสังกัด เช่น การวิเคราะห์ผลการประเมินสมสรอบที่สาม การกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การติดตามการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขั้นดำเนินการ Willingness to do โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์จัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลายและยืดหยุ่น เพื่อตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล และตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามศักยภาพของตนเอง ครูได้จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติของผู้เรียน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ สนับสนุนส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากร ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นประเมินผลโดยใช้ Smartness และ Morality โรงเรียนจะประเมินการพัฒนาทักษะกระบวนการจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และประเมินการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม จากแบบประเมินพฤติกรรม โดยมีการจัดระบบนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ครอบคลุมทุกภารกิจของสถานศึกษา ตามโครงสร้างการบริหารองค์กร การนิเทศติดตามการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานศึกษา การจัดการประชุมประจำเดือน การประชุมภายในกลุ่มงานต่างๆ การประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดจนมีการนิเทศและการเยี่ยมชั้นเรียน โดยจัดให้มีการนิเทศการเรียนการสอนของคณะครู โดยเน้นการประเมินผลทางด้านความรู้ ทักษะ และกระบวนการควบคู่ไปกับการประเมินด้านคุณธรรมและจริยธรรม ขั้นตรวจสอบโดยใช้ Participation การติดตามตรวจสอบรายงานผลการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา และการบริหารจัดการสถานศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อรับฟังปัญหาและหาแนวทางแก้ไข มีการรายงานผลต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการเผยแพร่ข้อมูลการจัดการศึกษาของโรงเรียน ต่อสาธารณชนในเว็บไซต์และเว็บเพจของโรงเรียน ตลอดจนหน่วยงานต้นสังกัด
กระบวนการบริหารระบบคุณภาพ ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง เป็นโรงเรียนปลอดขยะดีเด่น Zero Waste School ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษามัธยมขนาดเล็ก สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาของปีการศึกษาที่ผ่านมาอยู่ในระดับดีมาก และ สี่ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษารอบที่ สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานการศึกษา และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ด้วยการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ มีรางวัลและผลงานเป็นที่ประจักษ์ โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์จึงขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ขอขอบคุณและสวัสดีครับ